สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ ไปฉีดวัคซีนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราเข็ม 2 แล้วนะคะสำหรับซิโนฟาร์มนะคะ ห่างกับเข็มแรกประมาณ 3 อาทิตย์พอดีเลยค่ะ สถานที่ฉีดของ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3นะคะ ที่เราได้ทำการจองไปนะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะคะ จากเข็มแรกลานจอดรถของ Market Village เป็นฉีดที่โรงพยาบาลเลยนะคะสำหรับเข็มที่ 2 ก็ หลักฐานที่นำไปก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมีใบนัดเพิ่มขึ้นนะคะ ใบนัด แล้วก็การจ่ายเงินค่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ เก็บตั้งแต่เข็มแรกไปแล้ว แล้วก็ QR code แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ เตรียมไปให้พร้อม แล้วก็กระซิบบอกสาวๆนิดนึงวันนี้ สิ่งที่กลัวสำหรับการฉีดวัคซีนที่สุดคือการมี วันนั้นของเดือนของสาวๆ กลัวที่สุดว่ามันจะตรง และมันก็ตรงจริงๆนะเข็ม 2 ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเข็ม 2 ในระหว่างที่เรามีรอบเดือนเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรไหม หรือว่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าโรงพยาบาลจะให้ ถ่ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงลองขอคุณหมอดูนะคะ ไปก่อนค่ะ
Normal temperature.
วัคซีนซิโนฟาร์มให้นั่งรอก่อนนะคะ เตรียมเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เฉพาะผู้ที่ฉีดเท่านั้น ผู้ที่ไม่ได้ฉีดให้ออกมาจากพื้นที่นะคะ
36.5
ติ๊กยินยอมนิดนึงนะคะ
ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอาการโดยรวมให้ฟังนะคะ แต่วันเนี้ย ตั้งแต่ฉีดมา เนี่ย เหมือนอาการออกเลยอะพอฉีดปุ๊บนั่งรออาการสักประมาณ 30 นาทีใช่ไหมอาการแบบปวดแขนตรงที่ฉีดอะปวดกล้ามเนื้อออกมากกว่าตอนแรกว่าตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรก็เดี๋ยวดูอาการอื่นๆอีกพรุ่งนี้เช้านะคะ คิดถึงกันไหม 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 Morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่ 19 นะคะ เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ ก็จะมาอัปเดตอาการหลังฉีดวัคซีนไปนะคะ เข็มที่ 2 แล้วสำหรับ ซิโนฟาร์มนะคะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วอย่างเมื่อวาน ตอนหลังฉีดเสร็จอะรู้สึกว่าเราอะจะมีอาการนิดนึง พอไปดูอ๋อ สงสัยเกี่ยวกับเข็มแน่เลย เพราะว่าเข็มอาจจะใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ยาวกว่าเดิมด้วย ก็จะมีอาการหลังฉีดเสร็จเลยค่ะ คือจะปวดกล้ามเนื้อ ซึ่งคราวที่แล้วไม่เป็น แล้วก็พอกลับมาบ้านก็หาย แล้วก็จะมีอาการคือ จะจิบน้ำบ่อยคอแห้งแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ไม่ปวดหัวไม่ได้เป็นไข้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอาการที่เกี่ยวกับ ช่วงที่เรามีรอบเดือนเราไปฉีดวัคซีนก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็คือ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรหนัก แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะสำหรับซิโนฟาร์มนะคะ มาอัปเดตประมาณนี้ค่ะ ไปอาบน้ำทำงานก่อนนะจ๊ะ